ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะนักปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาลองตีปลาช่อนนะ ปลาช่อนตามแอ่ง แอ่งน้ำที่คลองที่มันรกๆคลองที่เป็นต้นหญ้าเยอะๆ แล้วมันจะมีแอ่งเวิ้งเป็นเวิ้งแอ่ง เล็กน้อยๆครับอย่างเงี้ย ครับอย่างเงี้ย แล้วก็ตี ลองตีดูไม่น่ามีตัวขยับจริงๆนะ อย่างนี้นะ ครับจะเป็นหมายอย่างเงี้ย ลองดูว่าจะได้สักกี่ตัวนะแอ่ง นี่เหมือนมี1 2 3แอ่งนะ ลองตี3แอ่งนี้ดูว่าจะมีตัวไหม โอเคครับ ก่อนแล้วครับ ก่อนแล้วครับ อยู่แล้วโอ้ยหลุด โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย มาครับมา กัดแล้วครับ อยู่แล้วโอ้ยหลุดอีกแล้ว เร็ววะ หลุดอีกแล้ว ไก่ครับ อยู่ไหมคนนี้ อยู่แล้วครับ หลุดเป็นหนึ่งทีได้มาหนึ่งตัว ขัดอีกทีนึงได้มาตัวหนึ่งนี่ครับปลาช่อน ใส่สวยๆนะใส่โอเคอยู่นะนี่ โอ้โหเลือดสาดเลือดสาด ครับ ปลาช่อนครับการตีหมายแบบแอ่งนะเป็นแอ่ง เป็นแอ่งนะเป็นแอ่งน้ำแบบเนี้ยเป็นหญ้าเป็นป่าแล้วมีแอ่งอย่างเล็กๆตี หยอดแอ่งครับ ครับกับปลาช่อนครับไส้สวยๆนี่ครับกัดกบยางสิงกระนองนาบเทพเบอร์เทอร์นึง เลือดสาดครับตัวนี้เลือดสาดเลย โอเคครับ หาตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวหยอดตามแอ่งไปเรื่อยๆเจอแอ่งก็ค่อยหยอดไปเรื่อยๆครับ โอเคครับถ่ายรูปก่อนนะครับ นะครับลองดูแอ่งต่อไปแอ่งนี้นะ นี่ครับป่าจะเป็นป่าเลยนะไม้ ก็จะมีแอ่งน้ำอย่างเงี้ย ถ้ามีตัวก็น่าจะกัดไปเมื่อกี้นี่แหละ ลองดู หมายมันรกครับมันต้องหาตีตามแอ่งอย่างเงี้ยแหละ ถ้ามีตัวก็จะกัดเลยนะจั๊วเลยนะ นี่ตัวขยับไปตรงนี้ เนี่ยยังไงใช้ด้วย ตีไหมตีไหมตีไหม ขยับปึ๊ดเลยเมื่อกี้ ตีตรงแม่นๆนะ สวยแนวนี้ล่ะ ต้องให้เหยื่อผ่านมันมาเลยครับ เอาไหมเอาไหม นี่ไงเอาแล้วนี่ไงครับ ไม่โดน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 ยังไม่โดน ยังไม่โดนยังไม่โดน ไม่ นึกว่าโดนแล้วแต่ยังไม่โดนครับ ยังไม่สะกิดจริงน่าจะกัดซ้ำนะ ตรงนี้น่าจะกัดซ้ำอยู่นะ ครับลองซ้ำ ตรงนี้ดู เมื่อกี้เดินทางนู้นทำหลุดไป2ตัวแล้ว ลองตรงนี้ดูว่าจะมีตัวอีกไหม อยู่ไหม กัดกระชากเลยครับ โอ้ยังมีตัวอยู่นี่ว่า ตรงนี้เด็ดว่ะกระชากปรึดไปเลย กระชากนี้ได้ตัวยาก ลองซ้ำดูครับจะมีตัวกัดอีกไหม อย่ากัดกระชากสิหนู กัดพลึดไปเลย ส่งไม่ทันเราอย่างนี้ โอ้มันหลุด โอ้มันดึงเข้าหญ้าเลยหลุด หญ้าตรงนี้แหละครับ เวลามันกัดปุ๊บมันจะมุดหญ้าเลย อย่าเข้าหญ้าดิ้นหลุดอย่างนี้ แหมลองนี้เด็ดจริงๆนะนี่ กัดซ้ำกัดซากที่เดินไปข้างนู่นมากลับมา เอาอีกแล้ว ดีดีดี นะครับลองไปแอ่งอื่นครับ เรามาดูแอ่งต่อไปนะครับ นี่ก็จะตีเราไปเรื่อยๆนะครับจะดูต่อไปแต่หมายนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง ปลาช่อนน้อยตัวหนึ่ง ที่เหลือหลุดหมดเลย <laughs> มันวัดยากครับมันเป็นแอ่งหญ้าเงี้ยเวลานั้นมันกัดมันปุ๊บมันจะมุดเข้าหญ้าเลย ต้องวัดให้มันกระเด็นขึ้นมาจริงๆโอเคครับกับการกับหลุดนะนี่มีตัวอยู่เลยนะ แต่มันเข็ดแล้ว ถ้านิ่งๆหน่อยมาตีต่อได้นะครับเนี่ยมันมีกัดแน่ๆเลย ครับเดี๋ยวไปดูหมายต่อไป หมายต่อไปในคลิปหน้าครับแต่คลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเกิน หลุดไปเมื่อกี้ก็มีหลุดตัวใหญ่ตรงนู้นหลุดหมายตรงนู้นหลุดไปตัวนึง แล้วก็หมายวงนี้กัดดีที่สุดเลย นะครับ ดูหมายต่อไปครับ